เอาดิ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย แตกสองสวยพี่สวย แตกสามอาญาขึ้นพี่ขึ้นพี่ ไม่มีว่ะคิกซี่อยู่ไหนวะเนะ โอ้มันอยู่นี่ อ้าวกันเวฟสอง กันสองเหรอน้องกันสองเหรอน้องกันสองเหรอน้อง <laughs> เฮ้ยแต่เลือดสองของผมไม่ลงว่ะสกัดบวกคิกซี่ไม่มี damage ด้วยแหละ
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกงใครกำลังมองหาไอดีคุ้มพร้อมเล่น rune ครบแรงค์คอน skin สวยๆแลๆราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 ลิงก์เพจใต้คลิปนี้นะครับผมใครสนใจทักไปได้เลยครับ นี่แหละ comp ที่พี่ต้องการทาร่าบวกอาญาเท่ากับไม่มีวันตายมันต้องแบบนี้แล้วก็มีมากันก้าด้วยเดี๋ยวปิดกล้องให้ก่อนเห็นไหมมีมากันก้าด้วยบอกเลยว่ามันจะโคตรถือโคตรอันตรายในวันนี้
อ้าวบีแจนพี่ไปแล้ว น้องบีแจนเอาอะไรเรียนบนโป่งแตกหนึ่งโอ้โหเกมนู้นฝั่งนู้นยิ้มเลยอ่ะทีมผมหลุดไปสองแล้วตอนนี้ทั้ง offlane ก็หลุดนะ offlane ตอนนี้เป็น bot นะทุกคนไม่ใช่คนนะ โอ้โห offlane ก็หลุดอะไรวะเนี่ยตามข้าพเจ้ามา โอ้ my god ไม่พร้อมแล้วกดทำไมเออสมองเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิน้องต้องแบบนี้ไม่พร้อมแล้วกดทำไมวะ วู้ฮู้ flicker ดูดด้วยวะ โอ้โห โอ้ my team เอาแล้วจังหวะนี้น้องบอดอาญาจะทำยังไงน้องบอดอาญาโดนดึงไปแล้วโป้โคตรคิว เมดไม่หลุดแต่เล่นไม่เป็นนั่นแหละหมดเลยงานนี้เอา โป้งชักเกอร์ว้าวหมดตี mega kill ขอแก้มืออีกเกมหนึ่งผมไม่ยอมเมื่อกี้ทีมผมหลุดเฉยๆรอบนี้เดี๋ยวเจอดีกันไอ้ฝั่งนู้นน่ะ เกมนี้แหละมันไม่มีใครหลุดและมันมาช่วยอุ้มอ่ะผมบอกเลยมันมาชัวชัวอุ้มเมอร์อาญาไปช่วยป่าได้เลยนะอุ้ยเซรามูนเดี๋ยวอาลีเล่นกลางเหรอเอาว่ะน้องโซมาย่าเขาเปิดไมค์เปล่าวะเนี่ยน้องโซมาย่าพี่อยู่นี่น้องชายไม่ต้องช่วยพี่ฟาร์ม มาดูดเวลน้องไปที่อื่นไปที่อื่นดิไปที่อื่นดิไป ทีม เอาดิ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย แตกสองสวยพี่สวย แตกสามอาญาขึ้นพี่ขึ้นพี่ ได้ยินไหมขึ้นพี่ขึ้นนาคอสเอ้ยไม่ใช่ขึ้นทาร่าเออตกใจหมดเออนั่นแหละไม่ฟังพี่เลยไงน้อง โอ้ย โอ้โห ต้องแลกว่ะทุกคน แลกไม่ได้ด้วย ตายว่ะเสียสองเลยว่ะ ไม่เป็นไรมันเป็นเกมแก้มือแตกหมดโอ้ my god มันลงมานี่หว่าสกัดนี่หว่าผมลืมไป เอามังคองหน่อยเอามังคองหน่อยเออตีมังคองช่วยกันหน่อยไม่เป็นไรเลนล่างขอยืนชิวๆก็พอแล้ว สวยงาม เฮ้ยด้วงว่ะขี่มันดิขี่มันดิ อันตี้อะน้องอันตี้ อันตี้น้องเซิม skill สองไม่มีโอเค ไปเถอะทำไมอันตรง ulti มันกดยากกันจังเหลือเกินนะผมไม่เข้าใจจริงๆเห็นหลายคนแล้วเวลาเล่นอาญาคืออยากเปิดไมค์ไปเล่นไปอยู่นะแต่แบบมันทำไม่ได้ไงเวลาเปิดไมค์ใน อาร์ วี ปุ๊บไมค์มันเด้งออกลำโพงอ่ะเสียงแบบเสียงทุกอย่างเลยมันมันเด้งออกลำโพงอ่ะ มันตีเลย โอ้โห หิวเลือดก่อนหิวให้แบบสวยๆกลับมาแล้วเว้ยมันเป็นที่เลือดกูปีหรือเปล่า เอ็งเจ้าเหรอเอ็งเจ้าเหรอเอ็งเจ้าเหรอ เอ็งเจ้าเหรอ นี่เป็นไง เจอสตรงสเต็ปไป น้องเอเลนเอเลนเซอร์เอเลนเซอร์ เอามันเยี่ยมมาก โอ้โหไม่ถึงว่ะ ป้อมแหกสแลกขาดแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย ล่างโดนว่ะแบบนี้เปิดที่น้องๆ โอ้ my god อุ้ยเกือบตายมันได้ตัดเลือดแล้วนี่หว่า อุ้ยตัวนี้เลยเหรอ เออ ต่อเลย โอ้โห โอ้โห โดนเราหมดเลย หมดดงโอ้โห my god มันเอานี้มันเอานี่ไปไปไป go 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 ไล่มันไล่มันไล่มัน ไล่มันสับปะหลังน้อง อ้าวเองจะไปไหนเองจะไปไหนเออ นี่ เป็นไงล่ะ เยี่ยมมากเอากลางคืนเอากลางคืนพี่บอกเลยเกมมันสู้เราไม่ได้หรอก อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย ชิบหายละ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ อ้าว โป้ง แตกอยู่วะ อุ้ยอุ้ยอันนี้สวย แตกอุ้ยไม่ตาย ถอยไปน้อง อ้าว <laughs> คิกซี่เดินมาตาย อ้าวผมถึกไง ผมถึกไง ผมถึกไง มาดิ มาดิมาดิยืนได้ทั้งวันกระโดดสวนไปหนึ่งทีนึง ตึ๊ดไม่กลัว ไม่หวั่นไม่เกรงก็มาดีครับอุ้ยแม่งเกรียนจัดอยู่นะทุกคนแต่ท้ายเกมอาจจะเล่นยากกว่าผมว่ากลางเกมเล่นได้อยู่ เยอะจังวะ โอ้ย ต้องไปแล้วป่ะ โอ้ย มาดิ จุกจุกจุกมาหนึ่งทีเอาดิ เดี๋ยวรอนตีผมก่อนเจอผมแน่ เจอผมแน่อ้าวสโลไปหนึ่งทีเออเอามันดีน้องขอแก้มือขอแก้มือไปเฮาของไม่ต้องเอาละ ตัวนี้เสร็จผม โอ้โหไม่ได้วะ ไม่พอจริงทุกคน ได้ป่าวะ โอ้โหไม่ถึงไปแล้วเอาบนดีกว่ายากเสลือเกินแต่ละเกม โอ้ย ออกมาออกมา ไม่รอดว่ะบ๊ายบาย enjoy ครับผมเดี๋ยวไปหาฟาร์มก่อนทุกคนพอเลยแบบนี้รอพี่ก่อนนะนอนๆพี่กำลังเกิดขอเวลาอีกไม่นานแล้วบอกเลยว่าทีมเราจะกลับมาตึงอุ้ยชิบหาย ได้วะโอ้โหไม่ถึงวะ ต้องปล่อยวะ ต้องมาชัวร์ก่อนทุกคนไม่งั้นผมแตกแน่นอน สกัดเขาไม่ออกกายภาพหรอมันเป็นแบบนี้เหรอโอ้ยสกัดเวทหรอว้า การ carry ครับผมช่วย carry สุดชีวิตครับ หลังโดน เออ หลังโดนแค่นั้นแหละ ค้ำเป็นปีอะครับผมค้ำเป็นปีอะครับผมค้ำเป็นชาติอะครับ โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยชิบหายกระโดดวืด เดินซิกแซกก่อน เยอะว่ะตาเอตัวเอง เออดีเลยงานนี้กลับทางนี้ไม่ได้กลับกลับทางนี้ไม่ work ทางนี้มีตัว กลับฝั่งนี้ก่อน กันล่างไปน้อง โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโตโร่เหรอ โตโร่เหรอ อุ้ย เนี่ยก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับแบบนี้อ้าวสกัดไม่กลัวไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว ไฟได้ทั้งวันไฟได้ทั้งวัน สวยงาม อยู่พุ่มนี้แน่เลยวะ ไม่มีวะคิกซี่อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้มันอยู่นี่ อ้าวกันเวฟสอง กันสองเหรอน้องกันสองเหรอน้องกันสองเหรอน้อง <laughs> เฮ้ยแต่เลือดสองของผมไม่ลงว่ะสกัดบวกคิกซี่ไม่มี damage ด้วยแหละคือแบบมันตัดเลือดแค่เซียววีไงทุกคนเซียววีต้องรีบ burst ไง อุ้ยเกือบตาย อุ้ยอุ้ยแรงมาก เอาตัวนี้ดิโตโร่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เออสวย เฮ้ย ยื้อก่อนยื้อก่อน ยื้อก่อนนะทีมได้ทั้งวันผมบอกเลยโอเคกด skill อะไรให้หมดเลย ไปแล้วเลือดเต็มแล้วเว้ย ไปดีกว่า มาทีม ฮันเน่ ไม่รอดไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเออ ไม่รอด ไม่รอด ไม่ปล่อยให้รอดหรอก ไม่รอดหรอก คาบอ ไปไปเอาของดีกว่า สวยงาม สวยโอ้โหรอบนี้โล่อย่างเยอะเลย อ้าวดวง ทำไมดวงทำแบบนี้ครับ ไอ้สุดโอ้ยไม่ถึงวะ เอ้าน้องอาลีฟีจุงเบยตุยเหรอ สวยงามมากเพื่อน เออ ไล่สุดไล่สุด มากับพี่ต้องไล่ให้สุดไอ้น้องโอ้ยบนบนบนอุ้ยด้วงอุ้ยได้อุ้ยได้สองเว้ย อย่าว่า ไม่รอดแล้วไอ้หนู เออคาบอร์ดอีสปอร์ตไปเลย โอ้ยจะตายจะตาย ผมบอกแล้วถ้าเกมเมื่อกี้มันไม่หลุดนะมันก็ได้ดาวแตกเรียบร้อย ก่อไฟมันทับกับขวานอาจารย์เอ้าใช่เหรอเนี่ยเฮ้ยผมเล่นจนจบแล้วก่อไฟแม่งทับกับขวานโอ้โห แม่งงี้ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็ชนะอยู่ดีเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่เพิ่งรู้เพิ่งรู้แต่ได้ที่หนึ่งได้ไงวันเนี้ยถามจริง ซิวๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากโอ้ยเอาวะขนาดก่อไฟทับกับขวานนะ passive มัน burn เหมือนกันใช่ป่ะทุกคนหากตัวเองหรือพันธมิตรใกล้เคียงสังหาร monster อ๋อ skill ติดตัวเมื่อมีฮีโร่รอบตัวพวกเขาจะได้รับความเสียหายอ๋อได้รับเงินเหรอหรือยังไงงงเนาะก็คือโดน monster ป่าแรงประมาณนี้เองโอเคครับผมก็ทำ damage ไปเกือบอุ้ยเยอะที่สุดเลยเอาเรื่องพี่บอกแล้วพี่กลับมา